วัสดีครับ วันนี้พี่ฟินน้องเฟสจะพาไปเที่ยวสวี
สวัสดีแก้ว
วันนี้พี่ฟินจะพาไปปลดปูกันครับ ไปกันเลยครับ
ไปเลย
ไปเลยน้องเฟสไปปลดปูได้ด้วยเหรอ
เปิดไม่ได้
ปลดไม่ได้
นมเปาอมยัง นี่นมเปา ซาลาเปาเอาไส้หมูหรือไส้หวานจ้า ฮะ ไส้หวานนะจ๊ะกินเหมือนพระเจ้าเลยนะอ่าอันนี้ไส้หวานจ้า หยิบไปหนึ่งลูกจ้า จ้าโอเคจ้า เดี๋ยวกันหัวลูกนะจ๊ะ ระวังจะติดตรงนะจ๊ะ จะติดที่โต้งนะจ๊ะ
ต้องเหลือก็นะ
อ๋อยังอ่ะ
เดี๋ยวสิ ตัวยาแล้ว
ยังไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่ๆเลยลูก
เอานี่ ยกให้ปะโถ
แม่
ทำไมก็ทำแบบนี้แบบไม่อยาก
แม่ แม่
เออ
พ่อดูหน่อยได้ไหม
จ้ะ ห้ามคุมคุม
ได้ไหม แม่
ได้
แม่
หา เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหม เฮ้ย เอาทำไม เอาไหม ลงมาดิ หนึ่งสองสาม มาขนม อืมน้ำ น้ำ
พ่อมีโทรศัพท์ไหม
เนี่ย นะ น้ำก้อนนะ เอ้าเราจะไม่ต้องดูโทรศัพท์นะ เราขอพาไปมันไม่ล็อกเขาในห้องมันล็อก
ยังเป็นอยู่เลย
ในบ้านเขาไปในบ้านมันไม่ล็อกเอา เห็นไหม เดี๋ยวแคบเดี๋ยวมันล็อกนะ เราสงสารเรามากปบเรื่องตรงนะ เดี๋ยวใจยังดูหยกตัวเยอะๆเลย
ไป ปลดไม่เอา
เปรี้ยว
จับสองนิ้ววันนั้นแหละ
อย่าไปพูดเขาแล้วอัดคลิป
เอาสักฝั่งทำไว้ดิไกลแหละไกลแหละ
เอา
นี่ไง ลองดูให้ตายดิ เอานั้น
เฮ้ยไอ้นั่นมันหลุดเอง
มันไม่ก็ติด
ก็มันลุกแล้วก็ดึง
เอาออกไหม
เปล่า ไม่ออก
เอาไม่ออก เอาแยกแล้ว
แกพูดไม่ได้พูดไม่ปอไข่ ดึงแกจอด ไข่จะบอกคนที่ชอบกิน ถ้าโพดไม่ปอไข่คนนู้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้
แต่ไม่พี่ฟินเอาไม่ออก
เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอาไม่ออก เราเลือกเป็นชั้นชั้นตั้งเลยน้องก็จะเอาออก
ฉันยังไม่หนองไม่ดิ้น
ยากไหม
อยาก โคตรอยากเลย
ฮักตามดิ นั่นนั่น
ทำไมต้องพักล่ะ
อ๋อแต่ไม่ต้องฮักว่ะ นี่ช่วยเลย
เอาละ อี น้องมุ่นดีแม่มุ่นแฮนมันไม่ติดไม่ติดต้องเอาออกติดกัน
เอ๊ะไม่ให้ตัวที่
จะทำอะไร
ให้เราใส่ได้
เลย
เออ
ไปไหนกันต่อน้องเฟส
ไปทะเล ทะเลกระโดดลงน้ำ
อะไรนะน้องเฟสจะกระโดดลงน้ำ
นี่แหละนะ
บอดปูไปกี่ตัวพี่สามตัว
สองสองตัว
สิบตัวสิบตัว
ฮะ
สิบตัว
สิบตัว ไส้ซาลาเปาใช่ไหมสิบตัว
เขียนว่าเอียกตรงเสา
นี่น้องเฟสจะไปไหนเนี่ย
แล้วเข้าไปทำไม
อ้าว
ถึงแล้วครับทะเล แต่ทะเลที่นี่มีป่าชายเลนด้วยครับ ไปดูกันเลยครับ
ไม่กล้า โอ้ยไม่กล้าเลย
ลง ลงดีๆนะ อย่าเหยียบไม้อันนี้นะ เหยียบ
เมื่อไร
นี่มันแบบนี้
นั่นแหละ ลงมาได้
ลงไปเลยครับ
อ้าวจ้ะ อีหรือไม่หมด ที่เอาไว้ให้น้ำจ้ะ เด็กดับน้ำ น้ำลายย้อย
น้ำลายย้อย ทำเควสน้ำลายย้อย
ไม่ ตอนแรกไม่นึกว่ามันจะมีน้ำขาย
ตอนนี้น้ำแห้งมากเลยครับ
เปล่า โอ้ชอบอู้กลัวตกอ่ะ เออแล้วขนาดนี้ไฟมันตกเปิดอ่ะ
หนู
ไปดู
มองเห็น
ไอเจ็ก
ไปดูกันต่อเลยครับเพื่อนๆ
สีตัวเอง โอ้โหจะดูดเอาให้นะคะพี่
เฮ้ยเพื่อน ตกแล้ว
ไปไป สรุปว่า
สรุปว่าตอนนี้ฝนตกยังไปถ่ายไม่ได้
เดี๋ยวโทรศัพท์เสียเดี๋ยวขาย
ใช
แต่เดินอ่ยู่ก็นี่นี่แหละ ต้องไปไหนด้วย
ตกเยอะด้วย
ใช่ ตกหนักด้วย ไม่รู้จะหยุดหรือเปล่า
มีคนพักด้วย
หมา หมาพักเหรอ
ไม่มีปูเลยตอนนี้
ทำไมไม่มีปูอะ
น้ำแห้งน้ำฝน
ก็เดี๋ยวไม่ลงไป ให้เดินอยู่แบบเท้าเปล่าก็จะดี
น้ำแห้งมากไม่มีอะไรเลย
ใช่ ปูยังไม่มีสักตัวเลยเพื่อนๆ
ใช่ เฮ้ย แล้วมันจะมีได้ไงเลยน้อง
เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อน
โอ้โห
จะค่อยไปกันต่อ โอเค
โอเค
เอ๊ะ ปากเรือชนะอีกจะต้องต่อคอ
เราจะเข้าไปดูป่ากงกลางกันเลยครับ
ไปกันครับ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยบุเปียก
ทุกคน
ทุกคนใบไม้โตแล้ว เราไปไม่ได้เกือบไปไม่ได้เลย
นี่คือที่นั่งพักครับ แต่เริ่มต้นมาก็ต้องนั่งพักแล้วเหรอ
แล้วก็เดินกันไปกันต่อไม่กล้าเดินแล้วอ่ะ
ฝนยังตกปล่อยๆครับทุกคน
เดิน ไม่เห็นมีปูเลยอ่ะ
มันต้องมีบ้างสิครับน้องเฟส
ไม่เห็นมีเลย มันเป็นอัตวาแต่เยอะ บ้า
ยังเฟสอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
อยู่ในป่าอันล้ำลึก
การ ตก ไม่ก็ตกแล้วเลยติดกูแทน คนน่ากลัว ใครมาที่นี่นะแนะนำอย่ามาเลยน่ากลัว
ใครมาที่นี่ระวังตกสะพานนะครับ
ใช่มันไม่มีไอของสะพานด้วยดิ
เขาทำไว้ใหม่แล้ว
ตกลงไปมันไม่ตก
ปกติมันยังไม่มี พี่เฟสระวังตกนะ
อุ้ย
ข้าม ข้ามมาเลย ดีๆ
มันไม่
เดี๋ยวครับ
ทุกคนเดินไปดีกว่าใกล้ถึงแล้ว
เอาจุดพักลิง
หยุดพัก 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 หยุดพัก
โอ้ย ส้มเคยทำตกไว้ ส้มเคยทำตกไว้
ฝนมาอีกแล้ว
เออว่าแล้ว
ไปเพื่อนๆไปกันต่อ รีบไป
เดี๋ยวเราจะค่อยกัน
เอาอีกลูก ต่อไปเราจะไปทะเลกันครับ
ครับ
อันนี้คือรูแห่ปู
อันนี้คือรูแฮ่ ดิว
<laughs>
ทุกคนไม่กล้า
ปูอะไรครับเนี่ยปูอะไร
ปูตุยตวน
ปูจุดตัว
ปูติดตวน
ปูเสฉวนมันอยู่อย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้ไขมันเป็นอะไรว่าจะหยิบพ่อกินเอาให้อ่ะ
อืม
หยับหยับ
อย่าอย่าอย่าไปจับ โอ้ย มันกัดเจ็บมากเลย
เขาเรียกอะไรปูอะไรพี่เฟน
เขาเรียกว่าปูม้า
อ๋อ
ปูหมา
เออ
ปูหมา
เดี๋ยว
โอ้ยทุกคนตอนนี้ฝนตกแต่เราก็ยังถ่าย
หอย
ไอ้
หอย
ข้างในกว้างมากเลยอ่ะ
ใช่ มันจะเขมือบน้องควิดได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยมันมีแต่คิดว่าจะกัดทีเดียวควันหลุดเอาให้เลย
ตามมาดูกันต่อทุกคน
แม่จ้า นี่คือแมงดา
ทุกคน อันนี้คือแมงจ้าแฮ่แมงดา
เออแมงดา อันนี้ และอีนี่
กินได้ปะ
กินได้
เฮ้ยมัน
กินได้แต่กินได้แค่ไข่ของมัน
กินไม่ได้ ใช่แต่นี่มันกินไม่ได้
ถ้าทุกคนอยากลองกิน
แต่นี่
เตรียม วอเต็กตึงมาได้เลยนะ
แต่เนี่ยมันกินไม่ได้มันแข็งมุดเท่าแบบอิด
โอเค
เดี๋ยวมันจะมีเหล็กด้วย อาทิตย์มา
อันนี้หอยอีกแล้ว
ใช่แต่ลูกหินเยอะ
แล้วหินเต็มปากเลยเขากินลูก
ไข่มุกก็เปล่า
อุ้ยไข่มุกเอาไปขายได้ศูนย์บาท
ใช่ไข่มุกอะเขาบอกว่าเอาลูกหินน่ะถ้าใส่เข้าไปอะเดี๋ยวลูก เดี๋ยว
ใช่
มันจะโตตามที่เราใส่เข้าไปเลย
ก็ เออ
คนสามคนที่เร็ว ทุกคนเราจะเดินไปทางนี้กันนะทางนี้ไม่ตันออกจากทะเล
อะไรอ่ะเขามีอะไรอ่ะจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศา
ใช่ทำไมเราไม่เดิน
ขึ้นไปลำบาก น้องเฟสไม่น่าจะขึ้นได้
มันต้องข้ามต้น
ใช่
โหมันต้นอะไรอ่ะ
ต้นพระ มันมีพระอยู่ด้วย ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปก่อน
ไป ไปดูทะเลต่อ
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
นู่นทางนู้นมีทางนู้น
มา
เออไปทาง
นี่ฝั่งนี้
ลงเหรอ
ใช่
น้องไม่รู้ลงได้ไหมนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน
ไปทางไหนน้องจะไปทางไหน
โอ้ยจริงด้วยน้องลงได้ มันคือทางบันไดทุกคน ลงได้เลยครับ พี่ครับเป็นอะไร โอ้อย่างนี้น้องตกไหมนี่
อุ้ย
พ่อช่วยน้องด้วย
ทำไมอ่ะ
น้อง เออเดินไม่ได้แล้วอ่ะ อือ ชึบแต่ก็ยังทนโอ้ตรงนี้เปลือกหอยเยอะเลย แต่เราไม่สนหรอกเราแค่มา ใช่เดี๋ยวเราไปกันต่อทางนู้นถ้าลื่นลงนะบาดตูดต้องมีแผลหนึ่งแผล
เออ
ทุกคนเราปาวันกินดีกว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้เฮ้ย แล้วไอ้นี่ก็ไม่ขึ้นผม อี
ขึ้นโคตรยากเลยเพื่อนเพื่อน
ใช่ลงก็ยากนะเนี่ย
เป๊ะๆแล้วเราขึ้นมาทำไมอ่ะ
อร่อย อ่ะ เนี่ยน้องลง
พี่หินนี่
น้องก็ลงไหมอ่ะ
มันหลบอยู่ใต้โขดหินเล็กๆเมื่อกี้อ่ะ
อืม
เทียนใหญ่จำได้ว่ามันคืออันเล็ก
จำได้น้องเห็นสีดำๆแล้วก็วิ่งโคตรเร็ว
มันน้องเฟสป่ะ
เร็วเร็วเร็ว อยู่โรงเรียนวิ่งเร็วอยู่บ้านวิ่งโคตรช้า
ใครอ่ะ
น้อง
พูดตัว
จริง
ตัวอะไร
น้องเฟสมานี่กัน
The fuck
เดอะเฟสเหรอ
ใช่
โอ้ถ้าเดอะเฟสวิ่งโขดหินนี่ก็น่าจะปากแตกอะเดอะเฟส
ปากแดงแล้ววิ่ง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  มาตั้งแต่ก่อนเลย
เพื่อนๆ
อะไร
ปูเฉฉวนเห็นตัวข้างในมันไหม
ไหนอะ
<laughs> สีฟ้าฟ้า
เอามาให้ดูหน่อย เอามาให้ดูหน่อยพี่
อืม
พี่เอามาให้ดูหน่อยน้องอยากดูอ่ะ
มันยังไม่ออกมา
แต่น้องอยากดูไง จ๊ะเอ๋ ตกลงเรามาถ่ายคลิปหรือเรามาหาปลา
เรา เรามาหา เราจะมาดูปูแต่ แมลงปอเยอะเลย
ใช่
ใช่
พ่ออันนี้
ไม่มีปู
พ่อไป แล้วตอนแรกไม่ได้เอาถุงมาทุกคน
ไม่ได้เอา
ก็ถือไปเถอะ อย่าเรื่องมาก
เท่เท่
ทุกคนไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อมาฝ่ายนี้สิไปกันต่อ
เออ เดินยัง
อันนั้นปล่อยมันไป
นี่
อืม
ปล่อยมันไปที่น้ำน้ำอ่ะ
ตั้งไว้ข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวน้ำขึ้นมันก็ไปเองเนี่ย
อ๋อ พ่อ
มันอยู่ในน้ำได้ด้วยเหรอ
จะไปหาที่ที่อยู่
อืม
สาธุ
<laughs>
หุ้ยเราเจอเปลือกหอยยาว
ไหนอ่ะ
เบือกหอยยาว
แล้วมันเข้าอย่างไรของมัน
ต้องแพ้ ผีเสื้อ
พ่อข้ามไปยังไงน้องข้ามไม่ได้
น้องอย่างนั้นนะน้องข้ามมาไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ ลูกหินโยกเยก จิ๊กเอ๋แต่เอง โอ้ย คนไปไม่ได้แล้วอ่ะ ทุกคนเราจะไปตรงนั้นให้ได้
หายตัวไป หนึ่งสองสาม ปิ้ว โอ้แป๊บเดียวไปโผล่ตรงนี้แหละ โอ้หายตัวเก่งมาก พอแล้วไม่ต้องตามพี่ฟินลงไปเดี๋ยวเปลือกหอยมันบาด
มีปูไหมครับพี่ โอ้ เมื่อกี้หายตัวไปอย่าง
พอแล้วเดี๋ยวลื่น
ลื่นดังตุ๋ม
อืม
ไปไม่ได้ให้มาทางนี้
เอ้า นึกว่าหายไปไหน ไปคุยกับปูมาเหรอ
รู้อะไรอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ เอ้า หายตัวอีกแล้ว เด็กหายตัวได้ อ้าว
บ้า นี่คือซุปเปอร์แมนฮีโร่
สำหรับวันนี้เราเราก็จบกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากอยากให้พี่ฟินน้องเฟสไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน อยู่ในจังหวัดชุมพร พี่ๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวพี่ฟินน้องเฟสจะ
สวัสดีครับ
ไปอ่านแล้วรีบพามาเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อเพื่อให้เป็นกำลังใจให้พี่ฟินน้องเฟสด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ